จ๊ะเอ๋ วันนี้มาโชว์บอนสีใบละ 1,400 นะคะ ตัวนี้คือบอนสี ราคา 1,400 บาทนะคะ เป็นบอนป้าย อันลือชื่อก็คือชายชลนั่นเองค่ะ มันจะป้ายอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ซึ่งไม่เห็นแล้วไม่โฟกัสนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ไม่ป้าย คือป้ายมาจากเขา แต่พอมาอยู่กับเราไม่ป้ายนะคะ ก็ขังเดี่ยวไว้แบบนี้เลยนะคะ ขังเดี่ยว แต่ว่านางโตเร็วมาก ในระยะเวลาไม่ถึง1 เดือนนะคะ โตขึ้นเป็น10 เท่าเลยค่ะ เดี๋ยว จากกระถาง 3 นิ้ว เปลี่ยนเป็น4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วนะคะ จนถึงตอนนี้ กี่นิ้วเนี่ย กระถาง 6 นิ้ว <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้งามมาก ใบเขียวปื้อเลยค่ะ แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งทดสอบเอาไว้ในตู้อบนะคะ ก็คือตัวนี้ เอาไปไว้ในโรงอบบ่มไว้ ปรากฏว่า นางโดนเพลี้ยลงตรงนี้แล้วใบก็เริ่มแห้ง มันน่าจะร้อนเกินนะคะ แต่ว่าดินยังชุ่มอยู่นะ อ๋อ ตัวนี้ ใส่ปุ๋ยขี้วัวลงไป ตาย รู้สาเหตุแล้ว มันอาจจะเค็มขี้วัวหรือเปล่านี่ นะคะ ก็เลยจัดการ ดึงใบออก ซึ่งใบนี้เป็นใบที่ป้ายมาจากเขานะคะ ในราคา 1,400 บาท ตอนนั้นมีกระปิ้งลิงเดียวนะคะ มีใบเดียวนะคะ ส่วนใบนี้ก็เลยเด็ดทิ้งด้วย เดี๋ยวจะเด็ดทิ้งให้หมด เดี๋ยวให้มันนั่นก่อน ให้มันแตกขึ้นมาใหม่เอานะคะ เขาบอกว่า ถ้ามันไม่ป้าย ก็ตัดทิ้งเลย อย่าไปเสียดายใบมันนะคะ แต่ว่าพี่บัวเสียดายอยู่ <laughs> แต่อันนี้คงจะตัดจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าสภาพมันไม่น่าเก็บแล้วนะคะ เป็นชายชล2กระถางที่มีอยู่นะคะ กระถางนี้ยังโอเคอยู่สดชื่น เพราะว่าถูกขังเดี่ยว แต่ว่าช่วงนี้มันเยอะมากในตะกร้าแบบนี้ที่ขังเดี่ยวไว้นะคะ ปัญหาก็คือขี้เกียจเปิดถุง ไม่ค่อยได้เปิดเพื่อจะรดน้ำนะคะ ถึงเราจะรองถาดไว้ก้นกระถางก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องเปิดให้อากาศเข้านะคะ ไม่เช่นนั้น ความร้อนมันจะอบอยู่ในนี้แบบมากเกินไปใบมันก็จะเฉานะคะ เราต้องเปิดแบบนี้ให้อากาศมันเข้า แล้วพอถึงเวลาเราค่อยคลุมไว้ใหม่นะคะ การที่เราทำถุงอบแบบนี้ข้อดีก็คืออย่างแรก รักษาความชื้นในกระถางไว้นะคะ ไม่แห้งแล้วก็จะทำให้บอนไม่ทิ้งใบ 2 พวกแมลงเนี่ย หมดปัญหาเลยค่ะ ไม่เข้าไปรบกวนนะคะ พวกเพลี้ยพวกอะไรที่มันชอบกัดกินโคนต้นนะคะ ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องขยันมากๆ เนี่ยพี่บัวบางครั้งก็ลืมเปิด แต่ตัวนี้ เป็นนางฟ้านะคะ นางฟ้าของพี่บัวไปสวรรค์นานแล้วก็เลยทิ้งไว้แบบนี้เลย นางฟ้าเป็นบอนที่เขาผ่าจาก อัปสรสวรรค์นะคะ มันแผลงก็เลยเรียกว่านางฟ้า เพราะว่ามันไม่มีสีชมพู ไม่มีสีแดงมาเลยนะคะ มีแต่สีขาว มันจะรอดไหม น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เพราะว่ามันตายมันหมดไปแล้ว เอ้า นางฟ้าของพี่บัวกำลังเกิดใหม่ เอ้าจริงๆด้วย นี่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  เห็นไหมสีเขียวๆเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อน อยู่ตรงเนี้ยนี่นะ เอ้าแทงยอดออกมานิดนึงเอ้านึกว่าตายแล้วนางฟ้าคืนชีพ โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งในบอนสีที่ราคาแพงนะคะ ตัวโน้นกระถางโน้นก็ซื้อมา หลายร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ก็ ทิ้งใบ แต่ว่ากระถางนี้ไม่เสียดายนะคะ ถึงจะซื้อมาแพง เพราะว่า เรารู้ว่ามันมีหัวนะคะ หัวใหญ่มาก ถ้าเราขุด มาผ่าเนี่ยก็ได้เป็น 30-40 ชิ้นนู่นนะคะ ตัวนี้เป็น กวนอิ่มหรือสหัสก็ไม่แน่ใจนะคะ แยกไม่ค่อยออก เพราะว่ามันมีสะดือแดงด้วย แล้วก็บางใบมันเป็นแบบเนี้ย แต่บางใบมันเป็นแบบโน้นนะคะ มันเหมือนกัน มันมีใบทั้งสองแบบเลยนะคะ คนขายบอกว่าสหัสนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่กับเราเพื่อนๆบางคนก็ให้ความเห็นว่าเป็นสหัส บางคนก็บอกว่าเป็นกวนอิม แต่มันก็มีสะพานดำอยู่นะ อยู่ก้านใบมีสะพานดำลงไปอยู่ โอเค ตัวนี้จะรอวันฟื้นคืนชีพช่วงหน้าฝนนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ส่วน ตัวนี้จะลุ้น ใบใหม่ออกมาต้องป้ายนะ เพราะว่าฉันเสียสละใบ ทั้งหมดออกนะคะ ได้ทั้งหมด5ใบ ซื้อมาใบเดียว 1,400 บาท ตัวนี้ ก็ราคาเท่าๆกัน 1,400 หรือ 1,300 นี่แหละ โอเคค่ะ วันนี้ก็มา อวดชายชล กับ บอนสีที่แบบทิ้งใบ รอดไม่รอด <laughs> พยายามจะกู้คืนชีวิตให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวมารอดูความคืบหน้านะว่าชายชลของพี่บัว จะรอดไหม จะกู้ชีพมันได้ไหม แล้วก็จะป้ายไหมนะคะ เพราะว่าใบออกมาใหม่นางไม่มีป้ายเลย ป้ายใบเดียวใบที่ทิ้งไปกับเนี่ย ใบนี้ป้ายอยู่นะคะ ป้ายจิ้งเดียวอยู่ขอบใบนะคะ เป็นใบที่มากับเขา ส่วนใบที่มาเกิดใหม่ที่นี่ 4-5 ใบไม่ป้ายสักใบ ส่วนใหญ่มาเกิดใหม่จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันไม่ป้ายแต่ว่ามันจะมีสีชมพู เรื่อยๆอยู่ตามแบบ กลางใบแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอีกสัก กี่วันดี เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของตัวนี้นะ จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะ เผื่อใครประสบปัญหาเดียวกันจะได้ลองทำดูนะคะ ตัดทิ้ง รอใบใหม่ เดี๋ยวป้าย แต่ตัวนี้เป็น สงสัยมันตายเพราะว่าใส่ขี้วัวเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนวัสดุปลูกด้วย โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้ก่อนจ้า